ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 1 มีนาคม พศ 2565 พบกับผมชวนัย คพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 310 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่ในตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยก็มา sideway อยู่บริเวณ 1890 ถึง 1920 อยู่นะครับ ดังนั้นนักลงทุนเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นรอบเพื่อทำกำไรระยะสั้นได้ครับ เพราะกรอบมันอยู่ประมาณสัก 30 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าได้น้ำได้เนื้ออยู่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีให้แนวรับแนวต้านกันในท้ายคลิปนี้นะครับ ก็รอฟังกันได้เลยครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยเขามีการตั้งโต๊ะเจรจากันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ ว่าจะหยุดบุกหรือจะบุกต่อหรืออย่างไร ดังนั้นกลุ่มประเทศทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็เลยค่อยๆนะครับตัดการเชื่อมต่อเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยออกจากตลาดโลก ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่ามันจะกระทบกับบรรดาเศรษฐกิจของบรรดาชาติ โดยเฉพาะที่อยู่ในยุโรปด้วย ดังนั้นนักลงทุนเนี่ยเขาก็เลยขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาครับ แล้วก็มาถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกัน เพื่อรอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับสำหรับออโรราเราในวันนี้นะครับ เราให้แนวต้านไว้ที่ 1920 ถึง 1930 แนวรับที่ 1900 ถึง 1890 Stop Loss เมื่อหลุด 1890 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ